สวัสดีครับสวัสดีครับ
รอดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันวันนี้พวกเราพวกเราผมบุกกลมนะครับพี่เปิ้ลนะครับบ้านเราได้เล่นเต็มที่ครับ
ครับพี่เบ้าได้กี่เพลงครับ
นี่
อย่าลืมนะครับกางเกงยีนยี่ห้อใหม่แบรนด์ยี่ห้อใหม่ครับ
ยี่ห้ออะไรครับ
บาวี่
วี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 เออวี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 
ผมผม
เหลือเชื่อนะครับ โดนจี้หลังโรงครับ
อะไรของมึง
โดนจี้หลังโรง
โอ้ยอย่างที่เราแล้วอย่าผม
แรงเก่งแรงเก่ง
ครับเราจะเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเลิกเลิกใช้กางเกงยี่ห้อยี่ห้ออื่นเราจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรแต่ถ้าเกิดใส่ยี่ห้อบาวีนะครับเราจะมีเราจะมีตำหนิครับเป็นแบรนด์ของคนใต้
อย่าอย่าเรียกตำหนิครับตำหนิอยู่อยู่ข้างในครับทุกตัว
เป็นแบรนด์ของคนใต้แต่ตั้งใจจะทำเพื่อคนทั้งโลก
ครับครับ
มันว่าตรงนี้
นั่งในสุดยอดข้างนอกสวยมากนะครับ
ข้างในครับ
ข้างในข้างในในในดูข้างในหน่อย
ข้างในดูหน้า สวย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 แค่นี้สวยสวยสวย
นึกว่าจะมีอะไรโมโหโม
ครับผมนะครับราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ตัวละแปดพันห้าเองครับไม่แพง
ติดตามในใน
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรตัวกี่บาท
มันมีหลาย
เริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่บ่าว
เริ่มต้นที่พันสามครับ
โอ้นี่ที่ผมใส่อยู่นี่
เอารถรถสินค้ามา
เท่าไหร่ครับ
รถรถสินค้ามา
ตั้งหน่อยครับขอตั้งหน่อยครับ
รถสินค้ามาเลยครับสินค้าสินค้า
ครับขนาดรถสินค้ายังใส่บาวี่นะครับ
ขอตั้งหน่อยครับ
อย่าลืมนะครับฝากกันด้วยครับเกงกางเกงยีนแบรนด์ใหม่ของคนใต้ที่ทำเพื่อคนทั้งโลก
คนใจเบาวีด้วย
นี่บาวี่
ตอนนี้ ผมเช็คยอด
เฮ้ย
ครับ
ครับ
ยอด
ผมเช็คยอดอยู่
พี่รู้จักไหมครับใครเนี่ย
รู้ครับ
ใครครับ
ปอวีครับ
ว้าว
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
บอลบอลบอล
สักเพลงหนึ่งสักเพลง
บอลบอล
สักเพลง
ยอมเป็นหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่จ่าย
ครับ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 
เซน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 
ครับพี่แกเขินครับอย่าถามพี่แกเยอะครับ
ตะเบ๊ น่ารักมากพี่ดูแลอันนี้นะ
เอ๊ะเอ๊ะอันไหมวะอันไหมวะอันไหมวะเอาเอาครับผมตาโอวงเซอร์นะครับ
สวัสดีครับผมเปิ้ลสกายพาดครับ
ครับผมอ่า
สวัสดีครับผมตีสลับครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำกางเกงแบรนด์ใหม่นะครับของคนใต้นะครับของพี่บาวีนะครับแบรนด์ใหม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยงสิแล้วครับผม
ถ้าคุณชอบกางเกงยีนที่เนื้อผ้านุ่มๆแต่มันดูแข็งแรงกระทัดรัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนขาใหญ่หรือขาเล็กขาธรรมดาเราก็จะมีหลายรุ่นหลายไซส์นะครับ อันนี้นี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเราเราคุยกับเจ้าของแบรนด์นิดนึงครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
แนะนำครับแนะนำหน่อยครับพี่ครับ
ครับราคาเราก็ไม่แพง
ครับราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่บอลวงกลมพันสาม
ครับผมครับ
ตัวนี้
พันสามครับพันสามครับ
แล้วก็พันสามนะ
หรืออาจจะขายใหญ่
แล้วที่พี่บ่าวใส่อยู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้พันเก้าครับ
พันเก้าครับมีริมแดงนะครับ
ริมแดงริมแดงครับ
ขอโทษครับ
ริมแดงครับ
ผมได้ยินแว่วๆมา
ไอ้นี่รองเท้านะครับผม
ผมเห็นได้แว่วๆมาครับ
วงกลมพันสามใช่ไหมครับทำไมของเดชพันห้า
อ๋อไม่เด็ดเด็ดอีกราคานะครับ
อ๋อครับอ๋อคือเนื้อผ้าเป็นแต่ละไม่ไม่ไม่
มัน มัน
เขาเรียกตามศิลปินครับถ้าดังแล้วก็จะคิดแพงครับ
ไม่ดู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 ตามเกรดหน้าตาครับ
ครับครับผมครับ
ติดตามข่าวสารแบรนด์ยี่ห้อบาวีได้นะครับใน
โอ้ Facebook ครับ
Facebook บาวีอาสยาม
รุ่นนี้ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับผม
อันนั้นบ็อกเซอร์ครับ
นี่เอวต่ำเอวต่
ครับติดตาม ผลงานแล้วก็ เขาเรียกว่าสินค้า ซึ่งทำมาเพื่อคนใต้นะครับทำมาเพื่อให้เขาเรียกไม่ใช่คนใต้หรอก
เป็นแบรนด์ของคนใต้
เป็นแบรนด์ของคนใต้เป็นแบรนด์ของคนทั่วประเทศนี่แหละอยากให้ใส่กางเกงแบบไม่ต้องไปซื้อของเขาอะที่ต่างประเทศที่แบบแพงๆอะใช่ไหมครับแล้วก็ เนี่ยเราก็ซื้อแบบราคามันซื้อได้คนไทยซื้อได้ราคาไม่ไม่ได้สามสี่ห้าพันพอลองมาเช็คเนื้อพุ่งเนื้อผ้ากันแล้วมัน
ไอ้มดเก่งเอง
มันแบบ โอเคมันใช่เลย
ใช่
เออ
มันใช่
อ้าวมันใช่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คนรักคนรักยีนอ่ะคนคนลองคนคนแบบคนลองใส่ดูสักตัว
เรามีหลายไซส์
อย่าลืมนะครับดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้านะ
ดาวน์โหลดแก
ครับฝากไปยังยูไลท์ด้วยนะครับเอาลงด้วยนะครับยูไลท์นะครับสรรเพชรเขายูไลท์เขาติดตาม
ยูไลท์อ่า
ยูไลท์นะครับฝากแบรนด์แบรนด์
หนึ่งสองสามบาย